สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเมาส์ไร้สายที่ไม่ว่าจะเอาไว้ทำงานก็ได้นะครับ หรือจะเอาไว้เล่นเกมก็ดี แถมลวดลายที่สวยงามสไตล์หุ่นยนต์ robot เอแต่ว่าลายมันก็คล้ายๆอยู่นะครับ ใครหลายๆคนต่างก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ สินค้าตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับราคาที่แสนจะสบายกระเป๋า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ถ้าหากคุณกำลังมองหาเมาส์ไร้สายที่มีดีไซน์เท่ล้ำสมัย ไม่มีสายเกะกะ เหมาะสำหรับคนสไตล์มินิมอล วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ทุกคนนะครับไปรู้จักกับเมาส์ไร้สายจากแบรนด์ inphic m6p Robot กันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันก่อนเลยดีกว่าครับ เปิดออกมาเราก็จะพบกับเมาส์ไร้สาย m6p Robot รูปร่างหน้าตาดี ดีไซน์เท่ สวยงามมากๆเลยนะครับ ลายสีของเมาส์นั้นก็จะเป็นสีขาวตัดด้วยน้ำเงินแดง เหมือนการ์ตูนชื่อดังอย่างกันดั้มเลยแหละครับ ของแถมในกล่องเนี่ยมีมาให้พร้อมกับสายชาร์จแบบ Type C พร้อมคู่มือการใช้งาน เรามาดูรายละเอียดของเจ้า m6p Robot กันเลยครับ นี่คือเมาส์ไร้สายแบบ wireless นะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า กรัม น้ำหนักกำลังพอดีมือ จับสบายกระชับมือนำไปใช้งานได้สบายเลยนะครับ ไม่รู้สึกเมื่อยล้าเวลาใช้งานอย่างแน่นอน ฟีเจอร์ที่มีมาให้เด่นๆเลยนั่นก็คือเมาส์ไร้สายที่ใช้ตัวรับสัญญาณ ยู เอส บี Dongle ที่สามารถรองรับสัญญาณได้ถึง สิบ เมตรนะครับ ส่วนด้านล่างเป็นไฟแบบ Premium Optical Light นะครับ ใช้งานได้ลื่นๆ แม้ไม่มีแผ่นรองเมาส์ คุณสามารถที่จะใช้งานมาได้ทุกพื้นผิวสัมผัสนะครับ ส่วนแสงของเมาส์ที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นแบบ Invisible Light ไร้แสงเลเซอร์ออกมาให้กวนสายตา รวมถึงปุ่มคลิกซ้ายขวาเป็นแบบ mechanic ชนิดเงียบพิเศษนะครับ ให้ความรู้สึกถึงการกดแต่เสียงเงียบนั่นเอง มาพร้อมกับปุ่มปรับความเร็วเมาส์ ดี พี ไอ ได้ถึง สี่ ระดับนะครับ มีตั้งแต่ แปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย เลยนะครับ ให้ท่านสามารถเลือกใช้งานได้ตามความถนัด และยังแถมปุ่ม backward forward ข้างเมาส์ที่คุณสามารถ back ย้อนกลับหน้าต่างได้ หรือ next ไปหน้าต่างก่อนหน้าได้อีกด้วยนะครับหรือตำแหน่งปุ่มเนี่ยเรียกว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ เป็นเมาส์ที่ครบเครื่องและที่สำคัญเลย ยังรองรับการกดได้มากกว่า หนึ่ง ล้านครั้งครับผม สุดยอดไปเลยครับ และใต้เมาส์นั้นก็มีช่องเก็บ ยู เอส บี Dongle อีกด้วยไม่ต้องกลัวหาย โดยเมาส์มีแบตในตัวให้มาถึง ห้าร้อย แอมป์ ด้านบนเมาส์มีพอร์ตมาตรฐาน ยู เอส บี-C อีกด้วย มีไฟสว่างสีขาว สาม ดวง เป็นการแจ้งเตือนปริมาณแบตของเมาส์ในขณะนั้นเองครับ การชาร์จแบตเต็มครั้งเดียวเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ขณะชาร์จก็จะมีไฟสีน้ำเงินขึ้น แสดงสถานะการชาร์จ และจะดับลงนะครับเมื่อแบตเต็ม ก็เรียกได้ว่าเป็นเมาส์ที่สามารถใช้งานได้ดี ดีไซน์สวยเท่เหมาะกับสาวกการ์ตูนหุ่นยนต์ชื่อดังแดนญี่ปุ่น แถมยังเป็นแบบไร้สายไม่รกโต๊ะ ทั้งไฟบอกสถานะแบตที่เมาส์อื่นๆไม่มีมาให้นะครับ อย่าง ยู เอส บี-C เนี่ยก็ที่ได้รับมาตรฐานแถมยังเป็นเมาส์ไร้สายที่ไม่มีแสงรบกวนสายตา ไร้เสียงด้วยปุ่มกดแบบ Silent Click ไม่เมื่อยมือ ใครที่กำลังมองหาเมาส์ไร้สายดีๆสักตัวบอกเลยนะครับว่าเมาส์ตัวนี้ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียวครับผม ซึ่งราคาของเมาส์ m หก พี Robot ตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถสั่งซื้อได้ผ่านลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรก็ขอฝากกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ